สวัสดีครับผมช่างทัศน์นะครับ วันนี้เราจะมามุงแผ่นเมทัลชีทกับหลังคาแปรคู่ นี่ครับ ตอนนี้กำลังขึ้นแผ่น
เดินมาเดินมา
ครับเราสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเรามุงเราต้องเอา ด้านที่มีปีก ออกไปฝั่ง นอกนะครับ เหมือนอย่างนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็เอาด้านที่ ไม่มีปีก มาคุมไว้ฝั่งนี้ ครับ จากเคาะหัวขึ้นหน่อยนึง หัวแผ่นต้องเสมอกับ นี่นะครับเชิงเหล็กที่เราใส่ไว้หรือเชิงชาย นะครับ สำหรับน็อตที่ยิง ชายล่างสุดนะครับนี่คือกัน พายุ หรือลมพัดแรงๆนะครับเรายิงทุกลอนเลย
โลดูแล้วพายุไม่มา
เราไล่ยิงมาทีเดียวเลยครับเอาสำเหลี่ยมทาบ
หมดแรง
ให้เสมอแปรครับ อย่างเงี้ยครับ
หมดแรง
สำเหลี่ยมทาบแล้วก็ไล่ยิงน็อตไปทีละตัวเลยเพื่อความชัวร์ของ การยิงนะครับ อย่างนี้ชัวร์แน่นอนครับ